ทึกมันจะขึ้นคำว่ากด got it นะคะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ อันแรกทำจากทำจากโน้ตบุ๊กก่อนเนาะทำจากคอมก่อนเลย ตอนนี้ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะครูโจ น่ายุ่งนะเราอ่ะ ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครูโจหลับแล้วครับ
อ่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์นี้ก็คือเว็บไซต์ Canva นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ พิมพ์เข้าไปว่า canva dot com นะคะ อันนี้น่ะดูดูของเปียไปด้วยก็ได้ จริงๆแล้วซูมคุณครูสามารถเข้าได้สองเครื่องนะคะ คือจากมือถือด้วย แล้วก็จากโน้ตบุ๊กด้วยนะคะจะใช้เครื่องหนึ่งก็เอาคุยกันหรือว่าอีกเครื่องหนึ่งก็ดูหน้าจอนะคะ ไปเรื่อยๆนี่เด็กเยอะแยะ พอเราล็อกอินเข้าไป ล็อกอินผ่าน Facebook ด้วย หน้าตาเป็นแบบนี้อ่าเป็นชื่อ เป็นชื่อของเราเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นไปเลยแม่แบบ มีแม่แบบให้หมดเยอะแยะเลย ง่ายมาก งานออกแบบของ อ่า ถ้าเราเคยทำงาน
สู้ ที่เปิดมันเปิดของเรา
นะคะ นี่คือทำไปแล้วสองสามตัวนะคะ ที่เป็นรายงาน อ่าทีนี้ถ้าเราเข้าหน้าหลักปุ๊บนะคะ จะมีเลยงานนำเสนอเพื่อการศึกษา วิดีโอเพื่อการศึกษา อินโฟกราฟิกการศึกษา เนี่ยเขาจะรู้ตอนที่เราล็อกอินเข้ามาเขาจะถามอยู่ว่าเราทำงานอะไร ใช้ Canva เพื่ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สมมติที่มะพร้าวเอ่อบอกว่าอยากจะทำเป็น PowerPoint ค่ะพี่เปีย ง่ายมากพร้าวใช้แอปนี้ได้เลย นะคะ พอคลิกเข้าไปงานนำเสนอเพื่อ การศึกษา มันจะขึ้นมาเลยว่ามีแม่แบบมาให้เราเยอะแยะเลยว่าเราจะชอบแบบแบบไหนนะคะ หน้าจอเปีย
ครูเปีย
คะ
ขอรหัสให้ครูไหมหน่อย
Canva
โอ้ลืม รหัส รหัสซูมเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวส่งไปให้ไหมส่วนตัว ลืมว่าเขาก้อยเดี๋ยวเขาได้ระบบก้อย
หนูค่ะ หนูเข้าในโน้ตบุ๊กค่ะพี่เปีย
อ๋อ ง่ายง่าย โอเคนะคะ อ่าเห็นไหมคะแม่แบบ ข้างๆนี้ก็จะมีเยอะแยะเลย นี่ เขาชอบแบบไหนนะคะ งานนำเสนอแบบไหนนะคะ มีอย่างตัวเนี้ยที่เปียชี้อันแรก มันจะบอกเลยว่าหน้าที่หนึ่ง
Sport
เป็นแบบนี้แบบแบบนี้นะคะ
for the horse.
เราแค่คลิกเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือเสร็จ และนี้ปกรายงานที่พี่เปียเอามาแนะนำสัปดาห์ที่แล้วมาจากนี่แหละค้นหาแม่แบบนี่แหละรายงาน <laughs> รายงานไม่ได้คิดเองหรอกค่ะ รายงานการสอนออนไลน์เลยแล้ว นะคะ ก็ค้นหาในแม่แบบได้เลยอ่ะคลิกที่แม่แบบแล้วก็ค้นหาได้เลยนะคะ อ่า รายงานการสอนออนไลน์อย่างนี้ หรือแม้กระทั่งแม่แบบที่เปียทำไว้อย่างนี้นะคะมันอาจจะช้านะคะ ทุกครั้งที่มีการนำเสนอพร้อมกับอันนี้จะช้าหน่อย หรือแม้กระทั่งไฟล์ที่เปียทำไว้นี่สามารถแชร์กับเพื่อนๆได้เลย ชวนเพื่อนๆเข้ามาเป็นองค์กรได้เลย และสามารถดึงไปใช้ได้เลย อันนี้ก็ได้นะคะ อ่ะก็พิมพ์เข้าไปในแม่แบบว่าแบบการสอนออนไลน์อย่างนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเหมือนเดิมตรงนี้ เราก็แค่มาคลิกเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนตัวหนังสือเดี๋ยว stop share แป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องช้า stop share แป๊บหนึ่ง เครื่องช้าหรือเน็ตช้าเฮ้ยวันนี้ เหมือน เหมือนเน็ตมันช้าๆเลยข้างล่างช้าไหม
ช้าค่ะใช้ใช้อ่า เน็ตมือถือแล้ว
อ๋อ
อ๋อปกติอยู่
ได้แล้ว
โอเค
เอาคนคนหมวกแดงไม่มีแล้ว นี่ภาพการ์ตูนแทนละ
อ่าฮะ เดี๋ยวจะแชร์อีกรอบนะคะ โอชาจริงๆอ่ะ ก็มาตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะทำถ้าเราค้นหาแบบตรงนี้ รายงานออนไลน์เนาะรายงานการสอนออนไลน์นี่นะคะ จะมีคนค้นเยอะเลย มาจากคนที่เขานำเสนอ อันนี้จะอยู่ในรูปแบบของการนำเสนอนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากให้อยู่ในรูปของ เอ สี่ ให้เราไปที่อ๋อผิดนะคะ ไปที่ไฟล์นะคะ งานออกแบบ ไฟล์แล้วก็งานออกแบบนะคะ
หมุนติ้วติ้ว
เออ มันติ้วๆเนาะ
ไม่ได้เลย
งานออกแบบใหม่นะคะ งานออกแบบใหม่ อ่าถ้าเราไม่เอาตามหน้าจอที่เขาแบบมีแม่แบบมาให้เราแชร์นะคะ เราก็งานออกแบบใหม่เป็นงานออกแบบของเราไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ คุณต้องการสร้างอะไรเขาก็จะถาม บรรยากาศที่โรงเรียนตอนนี้กำลัง นะคะอาจจะ
เอาอะ
เข้าบ้านเหมือนที่มันไก่มันเข้าบ้านอะไรตัวเลยอะ
ช้า ก็ค้นหาสมมุติว่าได้แล้วนะคะ สมมุติว่าได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทัน ช้านะคะอ่ะสร้างอะไรนะคะ สร้างภาพหน้าปกหรือนำเสนอหรือโปสเตอร์ได้หมดเลยนะคะ หรือเรื่องราวของคุณหรือกำหนดขนาดกระดาษได้หมดเลยนะคะอ่ะทีนี้เรามา อ่า ปรับขนาดก็คือกำหนดว่ามันจะเป็น เอ สี่ หรือเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่ อ่ะทีนี้ เราก็ พอเราค้นค้นเจอนะคะ เยอะแยะเลย อันนี้จะเป็น แบบรายงานนะคะ แบบรายงานที่ได้สร้างไว้นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นแพทเทิร์นที่ดูของเขามาอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยเราก็ค้นหาแม่แบบตรงนี้ได้นะคะอ่ะมาดูขั้นตอนการสร้างเลยนะคะ ขั้นตอนการสร้างครั้งแรกเลยพี่เอาจากนี่แหละ ใช้งานล่าสุดรายงานแบบย่อๆนะคะเพิ่มเข้ามานะคะ ตอนนี้จะสร้างใหม่นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ใหม่ นะคะ ก็ถ้าคลิกเข้ามาแม่แบบจะเข้ามาอยู่ในหน้าของเราเลย อันนี้คือเป็นหนึ่งไฟล์นะคะ รายงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย แต่ถ้าเราจะสร้างใหม่ เราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็สร้างเหมือนเมื่อกี้ค่ะ สร้างเหมือนเมื่อกี้แล้วเราก็มาเลือกแม่แบบนะคะ แต่ทีนี้เพื่อความรวดรัดนะคะ จะเอาตรงนี้เลยนะคะ อ่า เขาบอกว่าเพิ่มแม่แบบหรือไม่ เพิ่มเป็นหน้าใหม่เลยนะคะนะคะ ก็จะเป็นหน้าใหม่ไปเลย ก็จะเป็นหน้าข้างล่างสุด เนี่ยค่ะเขาก็จะมีให้เราเลือก วิธีการทำไม่ยากเลยพิมพ์เข้าไปแล้วก็แก้เป็นชื่อเฮา <laughs> แก้เป็นชื่อเราทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างลบได้เป็น PowerPoint เลย ลบได้ลบได้หมดเลยนะคะ ลบได้ลบได้หมดเลย เดี๋ยวเปียจะแชร์ตัวนี้ให้นะคะ จะได้ง่ายหน่อย วิชาอะไรรูปแบบช่องทาง ใช้ง่าย ๆนะคะ เนื้อหาที่สอนตัวชี้วัดที่เท่าไหร่ แนวทางเพื่อปัญหาแอปพลิเคชันที่ได้ รูปพวกนี้เอามาจากไหน รูปพวกนี้นะคะ เอามาจากคำนี้องค์ประกอบ คำว่าองค์ประกอบ คลิกองค์ประกอบเข้าไป อยากได้รูปอะไรคะ แท็บเล็ตค่ะ แท็บเล็ตค่ะ อันนี้เราต้องลองเล่นมันถึงจะเจอเยอะเลยนะคะ แท็บเล็ต แท็บเล็ตก็มีคนค้นเยอะแยะนะคะ เราเอาแท็บนี้ก่อนก็ได้อ่า เนี่ยเยอะแยะเลยเราก็ดึงเข้ามาหรือแม้กระทั่งคลิกครั้งเดียวมันก็จะมาแล้ว ย่อขยายได้ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายเหมือน PowerPoint เลย แล้วก็จะมีแบบพื้นหลังที่แบบโปร่งมาเลยนะคะ ก็จะไม่มีการทับกัน เวลาจะไม่เอาก็ง่าย ๆนะคะ ก็ลบออกเลยเพราะมันเป็นจุดสี่จุดลบออกได้เลย นะคะอ่าแล้วทีนี้เอารูปอะไรอีก เอารูปแอป YouTube เนาะเราก็พิมพ์
ผลิตผลิต
YouTube เข้าไป อย่าลืมว่าเอามาจากองค์ประกอบนะคะ YouTube
อัดเสียงอะไรจะได้อัดเสียงกันสิอัดเสียงมาแล้ว
YouTube นะคะ YouTube อ่าเอามาจาก YouTube อยากได้ไอคอน YouTube เนี่ยมาวางตรงเนี้ย นะคะอ่าพวกนี้วางตรงนี้มันก็จะขึ้นด้านนี้เราก็ลากมาได้เลย ส่วนพวกนี้นะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าเปียเอามาจากตรงนี้ แล้วก็ เปลี่ยนแค่สีตามวัน วันอย่างนี้วันศุกร์ก็เปลี่ยนเป็นโทนสี เปลี่ยนเป็นโทนสีน้ำเงิน เออหรือสีฟ้าอย่างนี้นะอ่า YouTube มาแล้วนะคะ
ในวันอังคาร
เปลี่ยนได้ยังไง คลิกเข้าไปในสีมันนี่แหละเทิงๆมันจะมีสีให้เราแบบนี้ พอมีสีแบบนี้เราก็เปลี่ยนนะคะ สมมุติว่าเป็นวัน อันนี้ทำเสร็จแล้วจะไม่แก้มันสมมติอันนี้นะคะ
วันอังคารสีชมพู
อ่าสมมติวันนี้วันอังคารอ่าจะรายงานของวันอังคารจะได้ไม่ลืมก็มาเปลี่ยนสีข้างบนแล้วก็เลือกสีชมพูเราก็จะได้รายงานสีชมพูเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะคะง่ายมากง่ายแบบ
สีชมพู โอ้ชมพูงามเลย
ง่ายที่สุดเลยนะคะแล้วแถมว่าสมมุติไปวันต่อไปทำไงก็
<laughs>
copy ทั้งหน้าไปเลยก็คือหน้านี้นะคะอ่ะตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นรายงานการสอนออนไลน์นะคะอ่าการสอนออนไลน์ช่วงโควิดอะไรก็ว่าไปนะคะของใครของใครออกแบบได้เลยสามารถดูตัวอย่างของคุณครูท่านอื่นได้เดี๋ยวเปียจะแชร์ของเปียเนี่ยลงในไลน์ ให้พวกเรานะคะเพื่อเอาไปปรับแก้ได้เหมือนกันนะคะอ่ะ เปลี่ยนยี่ห้อตัวหนังสือปกติไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะนี้สวยแล้วเพิ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีอยู่ตรงนี้ทำเป็นตัวหนาตัวเอียงเหมือน Word เลยนะคะง่ายมาก
ห้องสื่อครูนะก็มี
ใช่ทีนี้ถ้าจะเอารูป
ที่เราไป
ถ้าจะเอารูปที่เรานี่ที่เราเอ่อสอนหรือว่าตอนที่เราสอนแล้วเราแคปหน้าจอไว้เหมือนที่เราอบรมเมื่อกี้เอามาเข้าได้ยังไงนะคะมีอยู่สองวิธีวิธีที่หนึ่งเรากดแคปหน้าจอในคอมของเราแล้วก็เอามาวางไว้ได้เลยกับวิธีที่สองถ้าเป็นรูปที่เราถ่ายมาแล้วหรือเอามาจาก
อยู่ทุกคน
Facebook เราก็ใช้วิธีอัปโหลด อัปโหลดก็คลิกอัปโหลดเลยค่ะจะอัปโหลดอะไรไม่รู้คลิกอัปโหลดสื่อไว้ก่อน นะคะอัปโหลดสื่อแล้วจากอุปกรณ์ของเรา นะคะเราก็เลือกว่าเราอาจจะมีรูปที่เราบันทึกไว้สวยๆจากตรงไหนนะคะแล้วก็ อ่าคลิกอัปโหลดนะคะแล้วก็คลิกเลือกมันก็จะเข้ามาอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าสต็อกของเราเนาะสต็อกพร้อมใช้แล้วก็ดึงมาใช้ได้เลยนะคะ นี่คือ ทีนี้พอเราทำทำเสร็จแล้วโอเคทุกอย่างเรียบร้อยปรับปรุงอ่ะ ทีนี้เมื่อกี้แจ้งสีแล้วเนาะ ไปแล้วช้าแล้ว อ่า เดี๋ยว stop share อีกรอบก่อนนะคะเพื่อ มันจะได้มาเร็วขึ้น ทีนี้พวกสีนะคะทีนี้พวกสีเราสีมีการไล่สีเนาะในการไล่สีก็ง่ายเหมือนกันนะคะไล่สี การไล่สีทำได้ยังไงก็คลิกที่แม่แบบนะคะพวกพื้นหลังพวกกรอบอะไรเงี้ยเขาจะมีให้ครบหมดนะคะ เราก็มาไล่สีแบบนี้ได้เลย ไล่สี มันจะช้าละ
เลยหมุนติ้วๆอยู่แล้ว
แล้วต่อไปเดี๋ยวจะแชร์จากโทรศัพท์มือถือนะคะว่าลองใช้จากโทรศัพท์มือถือแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
ทำไมเราอัปโหลดแล้วรูปไม่มาล่ะรูปในคอม
ลองอัพยัง
ก็ อัพแล้วแต่ทำไมรูปไม่มา
อ๋อมันจะวางอยู่ในแม่แบบข้างๆก่อนบัวแล้วเราค่อยดึงจากตัวนั้นมาวางใส่ชิ้นงานเราอีกตอนนี้เกจะแชร์จาก
อ๋อ
หน้าจอโทรศัพท์แล้วนะคะต่อไปเราจะมาทำใน มือถือก่อนนะคะพักคอมแป๊บหนึ่งเพราะว่าคอมถ้ามันใช้หลายมันจะค้าง อ่ะทีนี้เป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือเปลี่ยนแล้วนะคะ
ที่ไปใส่ กูบัว
ไปที่แอป Canva นะคะ แอป Canva สมมุติอันเนี้ย
ช่วย
user เราพยายามล็อกอินเป็นชื่อเดียวกันนะคะ พอเข้าไปแล้ว มันก็จะได้จำเราได้นะคะอ่ะ นี่ เหลือแปดเปอร์เซ็นต์ในแบตคุณค่ะ ใช้เวลาโหลดคุณควรทำการเชื่อมต่อ โอ้สัญญาณเน็ตไม่ดีแล้วเลย พายุลมแรง
ได้แล้ว
เน็ตแรงไหมข้างล่าง
แรงค่ะพี่เปีย แรงค่ะ
ทำไม
แรงค่ะ
ทำไมของ อืดแท้เนาะ
ของพี่เปียคนเดียวนั่นแหละ
ค่ะคุณบัว <laughs>
<laughs> มาให้ครูบัวก็ไม่แรงเหมือนกันครูบัวก็ใช้มือถือเหมือนกัน
อ่ะโอเค แล้วทีนี้เราเมื่อเราล็อกอินเข้าไปแล้วนะคะ เมื่อเราล็อกอินเข้าไปแล้ว มันซ่ามากเลยมือมือถือก็ช้า อันนี้ก็ช้า
ได้ไหม
อ่าถ้าเราล็อกอินชื่อ user อันเดียวกันนะคะ มันจะจำให้เลยว่างานของเรานั้นคืออะไรนะคะ อ่าไปดูที่งานออกแบบปุ่มข้างล่างนะคะ มันก็จะเป็นอันนี้คือทำให้สองตัวก็จะมีแค่สองตัว เราก็สามารถมาทำต่อในโทรศัพท์ได้นะคะ ทำได้เหมือนกันจิ้มเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือได้เหมือนกันนะคะอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เรามาถึงตอนที่จะเปลี่ยนสีเนาะวันจันทร์เมื่อกี้เป็นวันอังคารแล้ว ทีนี้เราจะมาไล่สีนะคะ ว่าเป็นวัน เดี๋ยวจะ copy หน้าซ้ำขึ้นมาเองหนึ่งหน้าเพื่อที่จะรายงานวันเสาร์
พุธ พุธสีเขียว โอ้
อ่ะตัวนี้นะคะ
สีม่วง
เลื่อนไปข้างๆนะคะ ของแต่ละใบแต่ละใบนี่วางคารแล้วสไลด์ไปข้างๆวันพุธพฤหัสวันศุกร์เปียจะ copy นะคะ ในมือถือของวันศุกร์เพื่อที่จะไปเปลี่ยนสีเป็นวันเสาร์หน้าจอทั้งหมดปิดจิ้มข้างบนนะคะ ที่เป็นส่วนของการทำซ้ำนะคะ ไม่ใช่ ตรงไหนอะพี่โจ ไม่ในมือถือ
นี่กำลังงง
ในมือถืออ่าทำสำเนาเพิ่มนะคะ จิ้มปุ่มข้างๆนะคะ ที่เป็นรูปเจ็ดเลขเจ็ดเนี่ยค่ะ เลขเจ็ดคือตอนนี้งานใบนี้มีเจ็ดหน้าแล้วก็จิ้มเลขเจ็ดเพิ่มแล้วก็ทำสำเนาเพิ่มนะคะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะสำเนาหน้าเมื่อกี้ออกมา อันนี้เมื่อกี้เราลองดูอันนี้ลบไป อ่ะทีนี้อันนี้คือตัวสำเนานะคะ ที่เราเพิ่มเข้าไปแล้วก็เอามาทำงานต่อ อันนี้เป็นพอเป็นวันเสาร์เราก็จิ้มไปเนาะแล้วเราก็ไปเปลี่ยนสีสีมันอยู่ข้างล่างเราก็เปลี่ยนเป็นสีวันเสาร์สีอะไรคะคุณวันชัยวันเสาร์สีม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ
สีม่วง
ทีนี้ตรงที่ ตรงที่เป็นไฮไลท์
กับสีดำ
ตรงที่เป็นไฮไลท์อ่ะ
เออสีดำไม่ต้องเอามันมองเห็น
ตรงที่เป็นไฮไลท์นะคะ ถ้าเราจิ้มไปแล้ว เราจะต้องจิ้มสองครั้ง คือครั้งที่หนึ่งจิ้มสีนี้ แล้วก็ครั้งที่สองจิ้มอีกสีหนึ่ง เห็นไหมคะ สีมันจะเปลี่ยนไป ข้างล่างดูข้างล่างค่ะ เปลี่ยนนะคะ อ่า เปลี่ยนข้างล่างแล้ว ข้างบนก็เริ่มเปลี่ยนละนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอีกนะคะ เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งเอาเป็นสีอะไรดี อ่า สีขาวก็ได้นะคะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นสีม่วงก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปจิ้มที่สีเขียว เพื่อที่จะได้โทนสีอย่างนี้ก็ได้ อ่า สีม่วงกับสีขาวอย่างนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนทั้งหมดมันก็จะเปลี่ยนทั้งหน้า ในมือถือจะยิ่งง่ายกว่านะคะ อ่ะ ทีนี้ อันนี้การเปลี่ยนสีทำได้แล้ว ถ้าจะอัปโหลด เออ ถ้าจะดาวน์โหลดลงมาใส่มือถือของเรานะคะ มันก็จะมีลูกศรชี้ลง เราก็จิ้มเลยว่าเราจะเอานะคะ ว่าเราจะบันทึกรูปเป็นรูปแบบไหนนะคะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไหม เป็น พี เอ็น จี ไหมนะคะ พี เอ็น จี ก็จะเป็นไฟล์ที่สามารถที่เปิดดูแล้วก็ไปให้ ได้หลาย อ่ะ ตอนนี้มือถือนะคะ มือถือเริ่ม แบตจะหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะออกมาพาดาวน์โหลดใส่ โน้ตบุ๊กนะคะไว้ stop share ก่อนนะคะ stop share จากมือถือพอเขาค่ะ อันนี้ต้องลองเล่นนะคะ ถ้าลองเล่นเนาะมันก็จะ ทำได้ง่ายนะคะ ไม่ยากเลย เนาะครูวันชัยเนาะ
ครับได้แต่ฟังครูเปียพูดอย่างนี้
สุดท้ายเรามาดาวน์โหลดนะคะ
<laughs>
มาดาวน์โหลดงานของเรา มาดาวน์โหลดเห็นไหมคะพอเปียออกจากมือถือ มาเข้าหน้าจอ มาเข้าในหน้าจอคอมพิวเตอร์ นะคะ ไฟล์มันก็จะอยู่ข้างล่างเหมือนที่เราอัพเมื่อกี้นะคะ อัพเมื่อกี้ อ่ะทีนี้ก็กดปุ่มดาวน์โหลดนะคะ กดปุ่มดาวน์โหลด กดปุ่มดาวน์โหลด เดี๋ยวเปียจะหยุดหยุดบันทึกก่อน มันเครื่องมันช้า แป๊บนึงนะคะ เพราะว่ามีแต่เราเพราะนั้นเราไม่ต้อง เครื่องมันแห้งช้าฝนมันแห้งตก อ่าปุ่มดาวน์โหลด เวลาดาวน์โหลดนะคะ เราก็เลือกว่าชอบแก้ดาวน์โหลดซ้ำดาวน์โหลดซ้อนได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา